รับปากไปขอ แต่เรือนหอยังเป็นห้องเช่า ว่าที่เจ้าสาว ทนอยู่ชั่วคราวได้ไหม เก็บเงินมานานปลูกเรือนหอไม่ทันดังใจ พี่เองก็อาย แต่ไม่อยากผิดคำสัญญา เฝ้าจัดห้องน้อย เพื่อเตรียมคอยรับนางร่วมห้อง ข้างฟ้ายังมอง ต้องเอาภาพวิวแต่ฟ้า เครื่องครัวไม่มี พี่เลยซื้อเครื่องเตากับกา เพื่อหิวขึ้นมา บะหมี่สองรองท้องประทาง พ่อเจียดพื้นนา ให้มารับขวัญสะพาย อยู่กรุงพี่ทนเหนื่อยกาย เร่งหาเงินไปปลูกสร้าง ขออีก1 ปี มีเรือนเราเองหนึ่งหลัง พอดีกับนางที่ไม่ดาดกล่อมลูกสองเรา ขันหมากพี่พร้อม หากน้องยอมกับพี่ไปก่อน เบียดนอนร่วมหมอน ทนร้อนดีกว่าทนเหงา อยู่กันด้วยใจ อุ่นอายรักจริงสองเรา เรือนหอห้องเช่า ก็สุขเหมือนราววิมาน
เอ้ามันคอร์ดได้อีกนะ
ฮะ
เอ้ามันคอร์ดได้อีกเหรอ